ที่ศาสนสถานกองทัพภาคที่ สาม ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ สาม เป็นประธานในพิธีมอบหนังสือรับรองผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ โครงการฝึกอาชีพมวยไทย โรงเรียนมวยไทยลุมพินีกรุงเทพมหานครค่ะ โดยที่กองทัพภาคที่ สาม นั้นได้จัดกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ สาม เป็นผู้ที่มีความประสงค์ต้องการมีอาชีพเป็นครูมวยไทยหรือนักมวยไทยเข้าร่วมในโครงการฝึกอาชีพมวยไทย ที่โรงเรียนมวยไทยลุมพินีกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ยี่สิบเจ็ด นายค่ะ ซึ่งโครงการดังกล่าวแม่ทัพภาคที่ สาม ได้มอบนโยบาย ส่งเสริมสนับสนุนให้ทหารกองประจำการ ที่มีความประสงค์ประกอบอาชีพเป็นครูมวยไทย หรือนักมวยไทย เข้าร่วมในโครงการฝึกอาชีพมวยไทย ณ โรงเรียนมวยไทยลุมพินีค่ะโดยให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ สาม จัดทหารกองประจำการที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการ ซึ่งโครงการดังกล่าวนั้นเป็นความร่วมมือกัน ระหว่างกองทัพภาคที่ สาม และโรงเรียนมวยไทยลุมพินี อีกทั้งยังเป็นโครงการนำร่องให้กับหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกต่อไปค่ะ